ฮะ รองเท้า ไม่ใช่
คือได้กินพิซซ่าแท้พี่น้อง
ไม่ได้กินหรอก
ถือเอา
กินพิซซ่า คือเป็นตาแซ่บแท้
เอา ไม่มีชีสเลย
นี่
ไม่มีชีส ตัวเองไม่ได้กินตรงชีส
ปาด ฮ้อนๆ เลยพี่น้อง มาเด้อ มากินพิซซ่ากับเนเน่ครับ
ไปจะกินของเผ็ด
ฮะ
เออ ของเผ็ด
กินของเผ็ด กับป้านานากินของเผ็ด เนเน่กินของบ่เผ็ดจ้า เพิ่มชีส พิซซ่ายี่ห้อหยัง เบคอนบ่ ใส่ซอส
ยี่ห้อพิซซ่า
ยี่ห้อพิซซ่า ซื้ออยู่หน้าธนาคารออมสิน ธนาคารหยังก่อนนี่
ออมสิน
บ่แม่น ธนาคาร บ่แม่น ข้างร้านขายศพ ข้างร้านขายโลงศพ
แม่ นมอะไรน่ะ
นมจืด
กินหน่อย
กิน โอ้ บ่กินนม เอาอยู่โรงเรียนคือกินคือซั่น ครูบังคับ เอาอยู่
มันเป็นนมจืด
อยู่โรงเรียนนี่ล่ะกินบ่
ฮะ นมโรงเรียน
นมโรงเรียนมันแซ่บบ่
นมโรงเรียนคือกัน
เอานมโรงเรียนมันมีรสหวานรสนั่นบ่เนี่ย
มีรสเดียวนี่นะ โอ้ย นมโรงเรียนมันมีรสเดียวนี่นะ กิน กินลูกกิน
สับปะรดแล้วก็
สับปะรดบ่ชอบก็เอาออก นมโรงเรียนมีจืดทั้งหวานบ่เนี่ย ฮะเนี่ย
โอ้ย
เอา
นมโรงเรียนมีจักรส ไปเอากระดาษเปียกมาเนี่ย
มานี่สับปะรดเปรี้ยวขมๆ อะ
มีรสเดียวนี่ละ ตะกี้มันมีรสอันอิหยังก็สตรอเบอรี่ รสนมโรงเรียน เอามา
เอา
เอาไปหยัง เพิ่นไปหยอดนี่
กระดาษให้แม่
เออ หายก็บ่เป็นหยังดอกมา อีหยังเนี่ย อีหลาไปหยอดอีหยังมา
ไม่รู้ เหลือกระปุก
กินหมดอยู่เด้อพี่น้อง เพิ่นมัก ว่าอยาก หิวข้าวว่าซั่น
79 บาท
ถามว่าอยากกินหยัง
บ้านนั้นนั่นควันอะไร
เออ ควันเขาเจ้าเผา
หันไปดู
เออ สร้างเขาเจ้าเถอะ
เอานี่แม่แกะให้นะ
ไปนั่งกินดีๆ พุ้น
ทำไมมันแกะไม่ได้
ก็ซื้อขนมปังไว้ให้เพิ่นกินนำ
ให้พ่อแกะ ให้พ่อแกะ เอามา
พ่อไม่มีกำลังหรอก เห็นไหมพ่อเมื่อวานพ่อบอกจะต่อยมะละกอให้แม่ ต่อยไม่ได้เลยมีแต่แม่ต่อย แขนพ่อไม่มีกำลัง
ป้าต่อย
เย็ด อร่อยไหม อู้ มีฮอดชีสยืด เบคอนพร้อม
เอา เนี่ย ได้บักหลายนึงเนี่ยในถุงน่ะ
อีหล่าบ่กินสับปะรดซะบ่ บ่กินบักนัดซะบ่ เขาใส่บักนัดให้นำบ่
แม่ทีหลังบอกเขาให้หน่อยนะว่าแม่ไม่เคยบอกนะ
เหรอ
ว่า
หนูกินไม่ได้เหรอ
ไม่ชอบ
มันมีไหมแม่แกะ
เขาเจ้าจึงให้แฮมหลายๆเนาะ
อืม
บ่เอาบักนัดก็เขาเจ้าก็ให้แฮม
อ่ะอ่ะ
พิซซ่านำบ้านเฮานำตลาดนัดนะพี่น้องนี่เลามักกิน แล้วแต่มื้อดอก มื้อคิดอยากบ่อยาก แต่ว่า
ถ้ามื้อใดกินไก่ก็ไก่ตลอด
อยาก กินหยังก็
เสื้อผ้าคือเขาสุดกันดี
ชุดสีชมพู ไปนั่งกินดีๆ ดื้อ
ไปเรียกเองเนี่ยนี่ ชอบไหมชุดเนี่ย
ชอบสีชมพู
เอา
เลิกชอบสีม่วงแล้วเหรอ
เลิกชอบสีม่วงแล้วเหรอ ฮะ เลิกละ
มันเกลียดเกลียดเกิน
ฮะ
เกลียดเกิน สีม่วงได้เยอะแล้วตามด้วยสีชมพู
อืม
สระผมนะวันนี้
โอเค
เล็บตัดแล้ว
พรุ่งนี้ไปโรงเรียน
กรอบมาก
เดี๋ยวแม่ รีดผ้าให้
มันสิเรียง
เดินยางเดินยาง
แซ่บบ่บอกกับป้านานาได้ไหม
แฮ
แซ่บคือเฮ็ดห่นังซั่น
ซื้อถาดส่ำนี้พี่น้องเพิ่นกินหมด ถ้าซื้อถาดใหญ่เพิ่นก็ เนาะ
บ่เบิด
กินบ่หมดถาดน้อยๆ 4 ชิ้นนี่ กินหมดแอดแซด
ถ้ากินไม่หมดก็ทำอย่างนี้เลย
โอ้
เก็บไว้กินพรุ่งนี้เลย
โอ้กิน
กินเลย
กินให้อิ่มก่อนค่อยเก็บ
กินให้อิ่มก่อน ถ้าอิ่มแล้วก็ค่อยเก็บ
เอออิ่มแล้ว
บ้า อุตส่าห์ขี่รถไปซื้อตั้งมาไกลกินชิ้นเดียวนี่
มามามาถ้างั้นไม่ได้กินอีกสักทีนะ บอกไว้ก่อนเลย
ซื้อรถขี่รถไปตั้งบักเฉลภูมิพุ่นพี่น้อง
อืม
กินชิ้นเดียว
ดาบอด
ฮะ
ดาบอด
อืม
อืม อืมแม่เอาออกแล้วเนี่ย เอาลูกอ่ะ
ไป ตาหน่อยขายของมาก็ล้างทำความสะอาดรถเรียบร้อยแล้ว มื้ออื่นสิได้หยุดครับผม มื้ออื่นหยุดมื้อหนึ่ง เพราะว่าตาหน่อยสิไปในเมืองร้อยเอ็ด ไปเฮ็ดธุระครับผม เอาปลาไปส่งลูกค้าพร้อม แล้วก็ไปซื้อไส้พร้อม
แม่บอกว่าแม่ลูก
แล้วก็สิไปซื้อของให้เนเน่พร้อม
เร็ว
ไปซื้อรองเท้าให้เนเน่ รองเท้ากีฬา รองเท้าเด็กน้อยแหม เพิ่นอยากได้ เพิ่นอยากได้รองเท้า ก็คุณยายเขียดเพิ่นก็เลย
อร่อยไหม
อนุเคราะห์ให้ซื้อรองเท้าให้คู่หนึ่ง มื้ออื่นแม่เพิ่นก็จั่งสิไปซื้อ บ่น่าซื้อเจ้าของดีๆ ให้เด้พี่น้อง
แม่บอกว่าไม่อร่อย อร่อยอยู่
ซื้อแต่น้ำก็ซื้อคอลลาเจนให้พุ้นเด้ แม่นบ่ คอลลาเจน 2,000 พุ้นเด้ เพิ่นไปเรียกเอาบ่
ทำไมเปรี้ยวจัง
เพิ่นไปเรียกเอาบ่แม่ เด็กน้อยคือฮู้จักน้ำ แต่น้อยยังบ่ฮู้จักเด้ น้ำแอปเปิ้ล น้ำอิหยังแหม ก็ดีกว่าเพิ่นกินโค้กกินอันนั้นเนาะ เพิ่นยังเด็กน้อยก็ให้กินน้ำ อันนี้ก็ยังดี กินน้ำแอปเปิ้ล กินน้ำผลหมากรากไม้
นั่ง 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 เดี๋ยวมันจะนั่งพิซซ่า
อิ่มแล้ว
อ่ะ
อีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่ง ไป บ๊ายบาย กินหมดสองชิ้นพวกนี้ละ
เออ เอา
เหยียบหมดสองชิ้น
กินให้หมดนั่นแหละ
มันก็หนาเนาะ มันบ่คือนั้น
ใครจะไปกิน
ไปก่อนครับ
เอา
อันนี้เก็บไว้นะ
อือฮึ